สวัสดีท่านนักลงทุนและนักเทรดทุกท่าน กับคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทในรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดประสิทธิภาพปัจจุบันของบริษัท Global Business Travel ที่คือ GBTG บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ 28 มิถุนายน 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets องค์กร Global Business Travel อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Recreation Tourism มี 16 บริษัทเข้าร่วมการประเมิน คะแนนรวมของบริษัทนี้คือ -3 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 2.9 คะแนน หากมองโดยรวมๆแล้วจะเห็นได้ว่าครอบคลุมตลาดหุ้นทั้งหมด เราพบว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอยู่ที่ 1.8 เทียบกับคะแนนติดลบ 3 คะแนนสำหรับบริษัท Global Business Travel การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Global Business Travel และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง 12 เดือนหุ้นของบริษัท Global Business Travel Group Inc. มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 1.1 38.5% ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตลาดของบริษัท Global Business Travel มีมูลค่า 3.08 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 289 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทุนหนังสือของหมวดหมู่ย่อยนี้คือ 25 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบตลาดหุ้นกับมูลค่าทางบัญชีของหุ้น เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Global Business Travel Group Inc. ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ 1.068% มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 4.483% การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดขององค์กร และมูลค่าตามงบดุลของหมวดหมู่ย่อย D 1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรมีจำนวนถึง 1.428 พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่130% ของทุนของบริษัท การประเมินหนี้สินทางการเงินของบริษัทไม่ดี -1 คะแนน มูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่0โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย 30.9 อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทเมื่อเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อยนั้นแย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนล่าสุดติดลบ 44 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ากำไรในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 132 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการกำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 1.3 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 4.7 การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 2,430 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดรายได้ที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ -1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายติดลบ 1.8% โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15.1% สำหรับหมวดหมู่ย่อย การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในหมวดหมู่ย่อยตามจำนวนบุคลากรคือ 13.576% ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง 1,171% จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทเท่ากับ 172,000 เหรียญสหรัฐ และในหมวดหมู่ย่อยมี 2,181,000 ดอลลาร์ การประเมินทุนตลาดของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานคือ -2.4 พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 70,600 ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต -0.5 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 135,000 เหรียญสหรัฐ อยู่ในหมวดหมู่ย่อย 467,000 ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต -0.5 คะแนน ตำแหน่งขาย short อยู่ที่ 2.5% เทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ 2.4% ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ100และ 55 ของบริษัท Global Business Travel Group Inc. ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ประมาณ 64% ราคาหุ้นจริงของบริษัทคือประมาณ 6.46 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 9.08 ดอลลาร์ มาดูตารางคำสั่งซื้อกัน ซึ่งมีลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลนี้โดยระบบสารสนเทศ GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามการประเมินของบริษัท Global Business Travel ระบบอ้างอิงการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets การตัดสินใจเกิดขึ้นแล้ว อย่าเปิดออเดอร์นะครับ เพราะคลิปปัจจุบันเป็นรีวิวครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้ระบบช่วยเหลือจาก GURU.Markets